ไปเริ่มด้วยงานใหญ่ด้านวัฒนธรรมนะคะที่เตรียมจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่มีทั้งเอกลักษณ์เปี่ยมด้วยพลังแห่งความเชื่อความศรัทธาประเพณีบูชาพระพุทธเจ้าและพระแม่คงคามรดกภูมิปัญญาของวิถีชีวิตผู้คนริมฝั่งโขงยกระดับไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลกกับมหกรรมไหลเรือไฟโลกและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ชวนสัมผัสเสน่ห์ที่เปี่ยมด้วยมนต์ขลัง ศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ และพลังแห่งความเชื่อ ความศรัทธา ประเพณีบูชาพระพุทธเจ้าและพระแม่คงคา มรดกภูมิปัญญาของวิถีชีวิตผู้คนริมฝั่งโขง เมืองแห่งพระธาตุและเมืองแห่งพญานาค จังหวัดนครพนม ผ่านการแสดงสุดวิจิตร โสภาเมืองนคร ออนซอนไหลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลก เตรียมยกระดับชูงานด้านวัฒนธรรมที่สืบทอด สืบสานกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ไปกับงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน ในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงกับมหกรรมไหลเรือไฟโลกและงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเกือบ สามสิบ ล้านบาท เพื่อผลักดันการพัฒนา ส่งเสริมการท่องเที่ยวนครพนมจากเมืองรองเป็นเมืองหลัก หนุนการจัดมหกรรมไหลเรือไฟยิ่งใหญ่มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยจะเปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง แปด ตุลาคมนี้ ซึ่งตลอดการจัดงานจะมีการไหลโชว์เรือไฟเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร และเรือไฟรักโลก เจ็ด ลำ ความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร จากกลุ่มอำเภอ และเรือแสดงเอกลักษณ์ประเทศจีน ลาว เวียดนาม และเรือไฟจากหน่วยงานต่างๆ วันละ เก้า ลำ จนถึงคืนวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันที่ เจ็ด ตุลาคม จะมีการประกวดไหลเรือไฟจากผลงานศิลปินเรือไฟทั้ง สิบสอง อำเภอ รวม สิบสอง ลำ อีกทั้งจะมีการจัดแสดงแปรอักษรโดรนกว่า สามร้อย ลำ ริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ที่บริเวณถนนเลียบแม่น้ำโขง นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้พบกับขบวนเรือไฟบก นครพนม Illuminate Boat Carnival พร้อมศิลปินดาราคนดังร่วมขบวนอีกมากมายกว่า เก้าร้อย ชีวิต การแสดงแสง สี เสียง สื่อผสมประกอบม่านน้ำ พลุรักโลก งานประเพณีไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลก แสงไฟแห่งศรัทธา แสดงนำโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงและนักแสดงกว่า หนึ่งร้อย คน รวมถึงมหกรรมไม้ไผ่ จากลำไม้สู่เรือไฟ หนึ่งเดียวในโลก ณ สำนักงานเหล่ากาชาดนครพนม พร้อมซุ้มแสดงวิถีชีวิตของ สิบสอง อำเภอ พบกับการแสดงและจำหน่ายอาหารถิ่น อาหารฟิวชั่น และผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆกว่า สี่สิบ บูธ พร้อมการแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และกิจกรรมเรือไฟโบราณ โดยมีชุมชนต่างๆมาสาธิตและจำหน่ายเรือไฟโบราณ ณ เวทีสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ หก สาขานครพนม ตลอดการจัดงาน สิบสอง วันค่ะ